ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับเงินไร่ละ500รอบที่2จะจ่ายวันไหนและก็เงินประกันรายได้ข้าวงวดที่7นะคะตอนนี้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะคะจากอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะมาฟังคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะฟังให้จบนะคะพี่น้องชาวนาแล้วจะได้เงินวันไหนมาฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะในแบบเช้าๆแบบนี้นะคะวันนี้ก็อากาศหนาวนิดนึงนะคะที่ไหนหนาวบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะวันนี้ประกันรายได้เกษตรกรเคาะเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่7นะคะในวันที่21ธันวาคมรอบนี้รัฐบาลจ่ายกว่า392ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อวันที่21ธันวาคม63ที่ผ่านมาคือความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 หรือประกันราคาข้าวเพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ 18,096 ล้านบาทเป็น 46,807.35 จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับผลประโยชน์นี้นะคะกว่า 4.5 ล้านรายแล้วนะคะนายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์เลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยเผยว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่ 26/2563 โดยมีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมรองอธิบดีรักษาการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานในที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่ 26/2563 เรื่องการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 7 ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 ธันวาคม 63 สำหรับการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวระหว่างราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงราคาข้าวชนิดต่างๆย้อนหลัง 7 วันทำการนะคะก็คือ 8 ถึง 18 ธันวาคม 63 ความชื้นไม่เกิน 15% โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณการชดเชยรายได้ให้เกษตรกรวงเงิน 392.66 ล้านบาทนะคะ 1 นะคะข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยส่วนต่างตันละ 74.54 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยส่วนต่างตันละ 2,017 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างตันละ 570 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีส่วนต่างตันละ 534 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวส่วนต่างตันละ 599 บาท นายหัสดินกล่าวว่าเมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณได้ในงวดที่ 6 เปรียบเทียบกับงวดที่ 7 พบว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียว ปรับตัวเพิ่มขึ้น การดำเนินการโครงการประกันรายได้ข้าวได้กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และระยะเวลาที่ใช้สิทธิ์ขอชดเชย ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 2563 ยกเว้นภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 ซึ่งคณะอนุกรรมการกำกับดูแลเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้ ซึ่งคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครั้งแรก วันที่ 9 พฤศจิกายน 63 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ตามโครงการประกันรายได้ ความชื้นข้าวเปลือกแต่ละชนิดไม่เกิน 15% ทั้งนี้นะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสถานะ การจ่ายเงินรายได้ข้าว การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวด้วยตนเอง ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของธกส.เหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อีก 3 วันทำการนะคะ ธกส.จะทำการโอนเงินให้กับ เกษตรกรนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ 7 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ